สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาดูคอมเทรดหุ้น 3 หน้าจอยอดนิยมประจำร้านของเรานะครับคอมเทรดหุ้น 3 หน้าจอเนี่ยเหมาะมากเลยกับใครที่เป็นเทรดเดอร์นะครับกำลังอยากได้คอมเอาไว้ดูหุ้นนะครับไว้ดูหุ้นด้วยทำงานออฟฟิศควบคู่กันไปด้วยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับใช้งบเริ่มต้นประมาณ 25,000 26,000 นะครับก็สามารถได้คอมเทรดหุ้นคอมทำงานออฟฟิศตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอได้แล้วนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะในงบประมาณนี้นะครับที่ผมแจ้งไปก็จะได้หน้าจอ 24 นิ้ว 3 หน้าจอนะครับแล้วก็ได้ขาตั้ง ที่รองรับติดตั้งหน้าจอ 3 หน้าจอนะครับก็คือลองจินตนาการนะครับก็คือตัด 3 จอบนออก ขาตั้ง 3 หน้าจอก็เรียงออกมาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอยากจะตั้ง แบบนี้ 2 หน้าจออีกจอหนึ่ง หมุนเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับก็คือชุดนี้นะครับแอดมินได้เข้าไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับจริงๆลูกค้าก็สามารถติดตั้งได้เองนะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถแจ้งให้ทีมงาน adpok ไปติดตั้งให้ก็ได้นะครับแต่ก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมในการติดตั้งนะครับขึ้นอยู่กับว่าระยะทางที่ทำงานของลูกค้าหรือว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับตอนนี้ผมก็มีบริการติดตั้งอยู่ในเขตกทมนะครับถ้าสนใจใช้บริการสั่งประกอบด้วยติดตั้งด้วยก็แจ้งได้เลยนะครับในส่วนของสเปคคอมเทรดหุ้นยอดนิยม 3 หน้าจอนะครับที่ลูกค้าสั่งประกอบกันนะครับก็จะใช้เป็น CPU Intel Core i5 Gen 12 นะครับรุ่น 12400 นะครับที่มีการ์ดจอในตัว CPU อยู่แล้วนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดงบนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดจอแยกให้มันสิ้นเปลืองเงินเลยนะครับเพราะว่าคอมเทรดหุ้นเนี่ยใช้แค่ดูกราฟทำงานออฟฟิศดู YouTube ตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นคือมันสามารถทำได้ในแบบ เพียงพอเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้การ์ดจอแยกเลยแต่ถ้าใครที่ทำงานหนักมากกว่านี้อย่างเช่นเล่นเกมด้วยทำงานออกแบบวาดเส้นเขียนเส้นต้องการความลื่นไหลในการโยกย้ายหน้าจอต่างๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มงบตามที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองย้ายหน้าต่างให้ดูนะครับมาดูความลื่นกัน นี่นะครับก็สามารถโยกย้ายหน้าต่างได้อย่างลื่นไหลนะครับโดยที่ ไม่ค้างไม่กระตุกนะครับนี่เห็นไหมครับก็คือแต่ละหน้าจอนะครับทำงานอิสระเลย นี่ครับเห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็ใช้เป็น เมนบอร์ดตัวเริ่มต้นนะครับก็จะสามารถต่อได้สูงสุดถึง 3 หน้าจอหรือว่าใครอยากให้ต่อได้ 4 หน้าจอก็แจ้งแอดมินด้วยนะครับเพราะว่าราคามันก็ต่างกันหลายพันอยู่เนาะแล้วก็ในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับเราใช้เป็นแรมมาตรฐานไปเลยครับ 16 กิกแทบจะทุกเครื่องเลยนะครับอย่างเช่นเราเปิด 3 หน้าจออยู่ตอนนี้แรมคอมพิวเตอร์ของเราใช้ไปเพียง 5-6 กิกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไว้วางใจได้เลยว่าแรม 16 กิกเพียงพอไม่เต็มแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเปิดใช้งานประมาณนี้ก็ใช้งานไม่ถึง 10 กิกนะครับในส่วนการเก็บข้อมูลนะครับถ้าใคร เก็บข้อมูลเยอะก็ใช้เป็นความจุ 512 กิกก็ได้เอาไว้เก็บไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอนะครับไฟล์ต่างๆที่ต้องการจะเก็บจะได้เก็บได้เยอะนะครับในส่วนการบันทึกข้อมูลเนี่ยเราใช้เป็น SSD แบบ M.2 นะครับก็ช่วยให้ เรียกไฟล์มาได้อย่างรวดเร็วหรือว่า Copy ไฟล์วางไฟล์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องรอช้าเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับแต่เดี๋ยวนี้ฮาร์ดดิสก์ไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันแล้วนะครับก็จะใช้เป็น SSD M.2 แบบว่ารันระบบทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นระบบ Windows ตัวโปรแกรมต่างๆนะครับส่วนใหญ่ฮาร์ดดิสก์ที่เขาใช้ทุกวันนี้ก็คือเอาไว้เก็บไฟล์ที่ไม่ค่อยได้เรียกใช้บ่อยๆนะครับก็จะประหยัดงบกว่าต่อมาในส่วนของกราฟิกการ์ดนะครับที่ผมบอกไปก็จะใช้เป็นกราฟิกที่อยู่ในตัว CPU นะครับเพียงพอนะครับเพียงพอไม่จำเป็นที่ต้องใช้การ์ดจอแยกเลยแต่ถ้าใครมีงบเหลือนะครับอยากได้3หน้าจอครบชุดงบไม่เกิน 30,000 เนี่ยก็จะอัปเกรดเป็นการ์ดจอที่จะ แรงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าการ์ดจอที่อยู่ในตัว CPU เนี่ยก็จะเป็นการ์ดจอตัวเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าอยากได้กราฟิกที่มัน advance เพิ่มขึ้นอีกก็จะขยับเป็นตัวพวก GTX RTX ก็แล้วแต่งบแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเลยนะครับเครื่องนี้เสร็จสรรพนะครับก็คือถ้าอยากได้ครบชุดก็เหมือนที่ผมบอกไปเลยนะครับทั้งหน้าจอ 24 นิ้ว 3 หน้าจอขาตั้ง 3 หน้าจอ 1 นะครับเมาส์คีย์บอร์ดเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวบลูทูธตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็สายไฟต่างๆแล้วก็แถมให้นะครับก็คือลง Windows พร้อมใช้เลยอยากให้ผมลง Windows 10 Windows 11 บอกได้นะครับเปิดเครื่องพร้อมใช้งานเลยลูกค้าแค่ของไปถึงเนี่ยลูกค้าก็ประกอบขาตั้งในส่วนของขาตั้งก็จะมีคู่มือในการประกอบให้อยู่แล้วแล้วก็มีไขควงแถมให้กับกล่องขาตั้งนะครับแล้วก็ลูกค้าก็ประกอบหน้าจอตามคู่มือที่เขาแนะนำนะครับพอประกอบเสร็จแล้วปุ๊บก็เสียบสายสัญญาณหลังเครื่องคอมเปิดเครื่องเสียบปลั๊ก เข้าเบราว์เซอร์ในการเทรดโหลดโปรแกรมในการเทรดได้เลยนะครับหรือว่าจะฝากเราโหลดโปรแกรมในการเทรดก็ได้เช่นกันนะครับร้านเราจะส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีเก็บเงินปลายทางออกใบกำกับภาษีได้นะครับรับบัตรเครดิตส่วนถ้าใครที่ดูอยู่นะครับอยากได้3หน้าจอ4หน้าจอ6หน้าจอหรือว่า8หน้าจอผมก็รับจัดสเปคทุกรูปแบบเลยนะครับสามารถทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับ ลูกค้า ดูรีวิวผมนะครับก็สั่งประกอบครบชุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับครั้งก่อนผมลงคลิปรีวิวไปตัว6หน้าจอนะครับ6หน้าจอเฉพาะเครื่องเนี่ยประมาณ 17,000 นะครับแต่ถ้าแบบครบชุดแบบนี้เลยแบบที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเริ่มต้น 45,000 นะครับแต่เครื่องนั้นนะลูกค้าบอกว่าอยากใช้ในส่วนของการออกแบบวาดเส้น AutoCAD ด้วยนะครับก็อัปเกรดจาก 45,000 ไปเป็นงบประมาณ 50,000 ต้นๆนะครับก็อัปเกรดในส่วนของการ์ดจอเพื่อที่จะทำงานออกแบบเขียนแบบได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นโดยที่มันไม่ค่อยหน่วงนะครับแล้วก็อัปเกรดในส่วนของความจุ SSD นะครับจาก512 กิกอัปเกรดเป็น 1,000 กิกนะครับก็จะได้เก็บไฟล์ได้เยอะประมาณนี้นะครับสามารถยืดหยุ่นได้เลยนะครับว่าอยากได้การใช้งานแบบไหนมีงบเท่าไหร่สามารถปรึกษาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้เช่นกันนะครับเครื่องนี้ลูกค้าก็ อยู่กรุงเทพนะครับที่ทักมาสั่งล่าสุดนะครับอยู่กรุงเทพก็เดี๋ยวจัดส่งให้ภายใน 3-4 วันนะครับก็คือประกอบลงวิดีโอตามที่ผมบอกนะครับของถึงปุ๊บลูกค้าเสียบปลั๊กพร้อมใช้งานเลยนะครับยังไงก็ถ้าสนใจแบบไหนปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับสามารถเช็คเครดิตได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะครับพิมพ์ค้นหาว่าคอมเทรดหุ้น6จอหรือว่ารีวิวคอมเทรดหุ้นก็จะเจอคลิปผมเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าแรกๆที่เน้นทำคอมเทรดหุ้นนะครับสามารถ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้นได้สามารถให้คำปรึกษาสามารถแนะนำการแก้ปัญหาเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้นได้หมดเลยนะครับเพราะว่าผมลองผิดลองถูกมาแล้วหลายปีนะครับให้คำปรึกษาได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ